ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยแล้วนะครับผมเริ่มปล่อยแล้วหลังจากที่บ่เคยขับรถมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจแล้วอ้าวโอเคหยุดรถ เข้าเกียร์ว่างทันทีครับ นี่คือการสอนสดๆนะครับผมผู้ใดอยากจะขับรถนะครับอยากจะเรียนขับรถก็มาเรียนได้ นะครับ 0883350072 นะครับผม คือบ่บาดนี่คือบ่ ท่านผมบอกซี่ไปทางไหนหมายถึงว่าจะต้องหมุนพวงมาลัยทางนั้นท่านผมซี่จังซี่ หมายถึงหมุนซ้ายเจ้าของ นิดนึงใส่แล้วขึ้นขวานิดเดียวใส่ซ้ำใดขึ้นซ้ำนั้น ถ้าผมยกมือขึ้นอีกหมายถึงว่าหยุดนั่นหมายถึงเดี๋ยวมันกำลังมั่วอยู่เข้าใจบ่มันสิหมุนติ้วๆ ถอยหลังไป นั่นแหละจำให้มันได้ค่อยๆเฮ็ดไป5 วิ 10 วิเอ้ยประมาณ10 วิขึ้นไปจังหยุดเจ้าอยากหยุดตอนใดก็ได้เจ้าบ่ต้องถาเบิ่งมือ ให้เฮานับในใจเฮาเล่นๆไปแต่ว่าเบิ่งกระจกพร้อม อันนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับก่อนที่จะไปหมุนพวงมาลัยก่อนที่จะไปหลบต้นไม้ได้ ต้องมีพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับผม ใครที่สนใจอยากเรียนนะโทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับผมติดตามผลงานครูต้าได้ทาง Facebook นะครับชื่อครูต้ามหาสารคามสอนขับรถยนต์นะครับ หรือแอดเข้าไปที่ LINE นะครับ ID TAA072 นะครับผมหรือ กดบันทึกเบอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองนะครับผม รถมีการหยุดอยู่ตรงกลางทางนะครับจะรอดไหมก็ดูกันนะครับว่า จะแก้ปัญหาได้ไหมนะครับได้แล้วนะครับ รถมีการเอียงนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังอยู่ที่ในโหมดควบคุมได้นะครับนั่นหมายถึงว่ารถไม่ดับนะครับผม ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านะครับจนถึงตอนนี้นะครับ แต่ผมเรียกให้สัญญาณมาแล้วนะครับเดี๋ยวแกจะมาได้นะครับมาได้เรื่อยๆมาตามประสบการณ์นะครับ ก็ดูไว้นะครับนี่แหละเรียนแป๊บเดียวนะครับถ้าใครอยากจะขับเป็นนะครับ เบี้ยวเยอะไปเลยนะครับออกตัวมาก็เบี้ยวเลยนะครับเดี๋ยวแกจัดพวงมาลัยนะครับให้มาตรงนี้นะครับ ต้องเรียนขับรถมันไม่ใช่ว่า ต้องคิดเองได้ด้วยนะครับแล้วก็รอฟังสัญญาณบอกให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ตอนนี้พื้นฐานผมสอนไปหมดแล้วนะครับวิธีการหยุดรถทำยังไงนะครับออกตัวทำยังไงนะครับ ให้สัญญาณหยุดนะครับ แกก็หยุดรถได้นะครับให้สัญญาณขยับ ก็จะขยับต่อเนื่องได้นั่นหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะขับเป็นนะครับมีแน่นอนนะครับผม อย่าเลียนแบบนะครับ ย้ำนิดนึงว่าบางทีนะครับ ท่านผู้ชมก็เห็นว่ามันเหมือนจะง่ายนะครับผม ถ้ายังไงถ้า ไม่มีใครเทรนได้นะครับ ก็โทรมาหาผมได้นะครับ ขยับไปเรื่อยๆครับ โดยที่ไม่ต้องไปเลี้ยว เตรียมหยุดรถแค่นั้นแหละ หยุดตรงไหนก็ได้แล้วก็ถอยหลังกลับมานะครับ แล้วแต่เรา นี่เป็นบาการบอกแบบเหมือนจะง่ายๆนะครับ คนที่เรียนรู้กับผมเท่านั้นนะครับ เข้าใจกันแล้วนะครับ เขาก็จะมีความมั่นใจในการควบคุมตัวเองนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ฝากผลงาน YouTube ด้วยก็แล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่า มมสสอนขับรถนะครับ ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นผมเองนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ กดติดตามที่ตำแหน่งขวามือนะครับคำว่ากดติดตามแดงๆนะครับป้ายโลโก้ YouTube หยุดก่อน เข้าเกียร์ว่างครับ คือบ่บาดนี่ นั่นแหละ มันต้องเฮ็ดให้เฮาเรียนแล้วเฮายิ้มได้ ดึงเบรกมือนั่งพักขาก่อน ดับเครื่องยนต์พักเครื่องก่อน สัก 5 นาที มันเป็นการจำได้บ่นะสิ่งเฮาเฮ็ดไป เอาไอ้ พวกเข็มขัดออกก่อนมาหาย่างเล่นมึงก่อน